ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยตู้ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองศึกมวยไทยพันธมิตรให้แล้วท่านสามารถดูย้อนหลังได้กับ4ช่องทางการติดตามผมเมธานะครับช่องทางที่1เป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่2เป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่3เป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่4เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับขอฝากไว้นะครับในด้านของวันนี้นะครับผมเมธาก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์กับฟุตบอลต่างประเทศนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่มหกรรมฟุตบอลยูโร 2024 นะครับในด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้มีอุ่นเครื่องกันหลายคู่เป็นฟุตบอลทีมชาตินะครับอ่ะเรามาลุยในด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้กันเลยนะครับสำหรับในด้านของวันนี้นะครับก็ตรงกับวันจันทร์นะครับที่ 10 นะครับมิถุนายนนะครับเราเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลคู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกครับที่ผมเมธาจะวิเคราะห์จะวิจารณ์จะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางครับอัศวินสีส้มฮอลแลนด์จะเปิดสนามเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมนะครับรับมือกับทางไอซ์แลนด์ในด้านของฟุตบอลคู่นี้เป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ในด้านของฟุตบอลยูโรนะครับทางเจ้าบ้านนะครับทางฮอลแลนด์นั้นนะครับในด้านของวันนี้นะครับกับทางไอซ์แลนด์นั้นจะทำการแข่งขันในช่วงเวลา 01:45 น.นะครับในด้านของทางนะครับอัศวินสีส้มฮอลแลนด์นั้นก็มีทางครับโรนันคูมันคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางผู้มาเยือนทางไอซ์แลนด์นั้นก็มีทางฮาเก้ครับเฮไรเด้คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานนะครับของทางนะครับฮอลแลนด์นะครับก็มีชนะ4นะครับแล้วก็แพ้ไป1ล่าสุดเป็นฝ่ายเปิดบ้านถล่มทางแคนาดามา 4-0 นะครับส่วนทางไอซ์แลนด์นั้นครับผลงานครับชนะ4เสมอ1เช่นกันล่าสุดบุกไปเชือดนะครับทางสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษมา 1-0 นะครับฟุตบอลคู่นี้ครับราคาเรทเปิดครับในด้านของทางนะครับ เจ้าบ้านครับก็คือทางฮอลแลนด์เป็นต่ออยู่ที่ราคานะครับลูกครึ่งนะครับควบ2ในด้านของราคานะครับตอนนี้นะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปเจาะลึกแล้วเป็นด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง11ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้ง2ทีมว่าได้ใช้แผนไหนกลยุทธ์ไหน line up นักเตะอย่างไรถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางเจ้าบ้านครับทางโรนันคูมันนะครับวันนี้นี่ดูว่าจะถนอมตัวนักเตะนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันนะครับวันที่ 14 มิถุนายนอีก 4 วันก็จะเปิดด้านของฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่ฟุตบอลยูโรแล้ววันนี้นี่ผมในด้านของจากรายชื่อที่ผมได้รับมานะครับวันนี้จะมีการผสมผสานนะครับตัวจริงและตัวสำรองนะครับลงคละกันไปนะครับอ่ะเรามาดูการจัดทัพของทางฮอลแลนด์นะครับ ทางฮอลแลนด์ครับวันนี้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ 4-3-3 เน้นหน้า 3 ตัวนะครับผู้รักษาประตูจะวางเจ้าบาสนะครับเฟอร์กูเกนครับยืนเฝ้าเสาให้ทางฮอลแลนด์4ประการหลังแผง back four ครับจะวางทางเจ้าเวอร์กิตฟานไดครับกับทางเจ้านายทานอาเก้ครับทางเวอร์กิตฟานไดก็สังกัดสโมสรลิเวอร์พูลในทานอาเก้สังกัดสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าเดนเซลดุมฟรีนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้ามิกกี้ฟานเดอร์เฟนนะครับก็เป็น4แดนหลังแผง back four ครับของทางเจ้าบ้านทางฮอลแลนด์นะครับตัวทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้าครับเจเอนิโอครับไวนาดุมนะครับและทางเจ้าไรอันครับกราเฟอร์แฟลกนะครับและอีกหนึ่งนักเตะนะครับก็คือในด้านของทางเจ้าทูนครับโครไมเนอร์นะครับก็เป็น3แดนกลางทางฮอลแลนด์วันนี้นะครับวันนี้3ประสานแดนหน้าครับวันนี้ก็จะส่งในด้านของทางเยเรมี่ฟิงปองตัวที่1นะครับตัวที่2ครับ โคดี้กัสโปนะครับและตัวที่3ครับเมนฟิตเดอร์บรายครับโดยจากการจัดทัพในด้านของวันนี้ดูผสมผสานนะครับตัวจริงและตัวสำรองอย่างผมบอกอ่ะอีก4วันก็จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์สำคัญฟุตบอลยูโรแล้วนะครับก็ดูว่าวันนี้น่าจะลงแข่งแบบถนอมตัวถนอมตัวนะครับอ่ะต่อไปเลยไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนกันบ้างครับก็คือทางไอซ์แลนด์นะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางนะครับผู้มาเยือนคือทางอาเก้ครับฮาไรเดเฮดโค้ชของทางไอซ์แลนด์นั้นวันนี้นะครับก็ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์นะครับ 4-3-2-1 เน้นปลอดภัยไว้ก่อนครับกองหลังแน่นมากครับไอซ์แลนด์ชุดนี้นะครับ5นัดหลังสุดนี้แพ้นัดเดียวอ่ะมาดูการจัดทัพกันนะครับผู้รักษาประตูของทางไอซ์แลนด์จะเป็นทางเจ้าฮาคอนกับวิสตี้มาร์สันยืนเฝ้าเสาให้ทางไอซ์แลนด์4ประการหลังแผง back four จะมาทางเจ้าบินย่ากับบานาสันนะครับและในด้านของทางเจ้าสเวอร์ลิงครับอังลีอากาสันจะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้านาเดียนครับเดดาสันนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าคอเกียนครับฟิลเนสันนะครับก็เป็นในด้านของครับรายชื่อนะครับแผง back four สี่แดนหลังวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้าโยฮันกุดเมนสันนะครับตัวที่1ตัวที่2ครับฮาเนอร์ครับทาเรสตาสันนะครับตัวที่3ครับมิคาเอลเฟสันและตัวที่4นะครับก็เป็นทางเจ้าฮาคอนนะครับอาราสันนะครับวันนี้กองหน้าครับตัวต่ำครับจะเป็นทางเจ้านะครับยอนดากูครับทอสเตสันนะครับและในวันนี้หน้าเป้าเป็นทางเจ้าแอนดรีนะครับกุดเยนเซ่นนะครับก็เป็นในด้านของรายชื่อด้านของฟุตบอลคู่นี้นะครับมุมมองทางผมในด้านของฟุตบอลคู่นี้ระหว่างทางฮอลแลนด์กับทางไอซ์แลนด์อุ่นเครื่องครับวันนี้นี่ราคา rate เปิดมาถือว่าแพงมากนะครับทางนะครับฮอลแลนด์ต่อตั้งนะครับลูกครึ่งควบ2แบบนี้นี่ผมดูว่าแพงเกินไปนะด้านของฟุตบอลคู่นี้นะครับไอซ์แลนด์นี่นาล่าสุดก็บุกไปเชือดอังกฤษมา 1-0 ครับฟุตบอลคู่นี้ผมเมธานะครับขอชี้ไปทางสายรองประคองเกมทางไอซ์แลนด์นะครับเนื่องจากทางฮอลแลนด์เจ้าบ้านอัศวินสีส้มฮอลแลนด์เจ้าบ้านวันนี้นะครับพักตัวผู้เล่นหลายรายลองทีมที่เป็นส่วนใหญ่เพราะอีก 4 วันจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลยูโรแล้วนะครับดูว่าแข่งแบบถนอมตัวถนอมตัวเพื่อไม่ให้เจ็บนะครับถ้าเกิดว่าเจ็บขึ้นมานี่ก็ถือว่ายุ่งเลยนะครับเพราะว่าจะเข้าสู่ด้านของฟุตบอลยูโรแล้วนะครับวันนี้นะครับผมเมธาให้ลองครับที่ทางนะครับ ไอซ์แลนด์ครับราคาเปิดมาที่ทางเจ้าบ้านต่อ 2 ลูกลูกคุณควบ 2 แบบนี้จัดไปลองไปที่ทางไอซ์แลนด์นะครับและคู่ต่อมาครับอุ่นเครื่องนะครับสาธารณเช็คนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางมาซิโดเนีย ฟุตบอลคู่นี้นะครับถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับราคาเปิดมา 1 ลูกนะครับผมเมธายังรักยังชอบทางสาธารณรัฐเช็คนะครับและคู่ต่อมานะครับโปแลนด์ครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางครับไก่งวงตุรกีฟุตบอลคู่นี้โปแลนด์นะครับต่อที่ราคาปอปอไม่น่าต่อครับเพราะว่าโปแลนด์ชุดนี้นี่เป็นนักเตะนะครับชุดพลังหนุ่มครับสายเลือดใหม่ครับส่วนทางตุรกีก็ถือว่าผลงานไม่ธรรมดามีทางเฮดโค้ชชาวอิตาลีก็คือทางวินเซนโซมอนเตราคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับฟุตบอลคู่นี้ผมเมธาครับให้ลองที่ทางตุรกีนะครับส่วนนั้นของฟุตบอลนะครับกระชับมิตรนะครับ U23 นะครับระหว่างทางอาร์เจนตินาครับวันนี้เปิดบ้านครับเจอกับทางปารากวัยฟุตบอลคู่นี้นะครับอาร์เจนตินาต่อ 2 ลูกแพงเกินไปนะครับฟุตบอล U23 ถือว่าฝีเท้าใกล้เคียงกันมากครับต่อทั้ง 2 ลูกแบบนี้ลองที่ทางปารากวัยนะครับส่วนด้านของฟุตบอลนะครับอุ่นเครื่องครับเป็นด้านของฟุตบอลอุ่นเครื่องครับเป็นด้านของฟุตบอลอุ่นเครื่องเป็นในด้านของฟุตบอลครับ U19 ปีครับค่ำคืนนี้มีแข่งกันนะครับระหว่างทางจอร์เจียวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางมาซิโดเนีย ฟุตบอลคู่นี้ให้ลองที่ทางมาซิโดเนียนะครับและอีกหนึ่งคู่นะครับวันนี้นะครับไอร์แลนด์เหนือครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางสโลวาเกียครับราคาเสมอเสมอจัดไปครับที่ทางสโลวาเกียกับไปด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้อ่ะย้ำให้ทราบอีกครั้งครับฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับ5คู่คู่ที่ 1 ผมชอบบอลรองไอร์แลนด์คู่ที่ 2 ผมชอบทางสาธารณเช็คคู่ที่ 3 หน้ารองที่ทางตุรกีคู่ที่4นะครับหน้ารองที่ทางปารากวัย U23 นะครับและคู่ที่5ครับวันนี้นะครับ คู่ที่ 5 วันนี้ครับให้ลองที่ทางมาซิโดเนีย U19 ปีนะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดวันนี้ครับสโลวาเกียวันนี้จัดไปครับอีก 1 ตัวนะครับแถมให้วันนี้ครับอีก 1 ตัวแถมให้นะครับระหว่างทางจีนกับทางเกาหลีใต้ครับวันนี้ให้อยู่ที่ทางเกาหลีใต้ครับอยู่ 19 ปีนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดครับฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆครับ6คู่แล้วนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้ขอท่านโชคดีมีความสุขขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามผมมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมเมธาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ